สวัสดีค่ะ วิดีโอชุดนี้เป็นวิดีโอสำหรับค่ายบริการวิชาการ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยนครศรีธรรมราช สิ่งที่เราจะนำเสนอในวันนี้คือข้อสอบ O-NET ค่ะ ข้อสอบ O-NET ชุดนี้คือข้อสอบของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด วิชาภาษาไทยมีข้อสอบปรนัยทั้งหมด สามสิบสอง ข้อ และข้อสอบอัตนัยอีก สอง ข้อค่ะ ถ้ามีเนื้อหาผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ จงใช้ข้อความต่อไปนี้ตอบคำถามข้อ ยี่สิบแปด ยีราฟเป็นสัตว์ที่ไม่มีพิษภัย ไม่ทำร้ายใครเลย มีแต่ถูกทำร้าย เช่น ถูกสิงโตโจมตี เวลาถูกโจมตีมันจะเตะสุดกำลัง ถ้าสิงโตโดดขึ้นหลังมันก็จะวิ่งเต็มที่ฝ่าเข้าไปในดงหนามรกๆ หนังยีราฟหนา หนามตำไม่เข้า ส่วนสิงโตแย่ โดนหนามตำก็ต้องปล่อย สิงโตจะฆ่ายีราฟจึงต้องพาพวกมารุมกันหลายๆตัว มิฉะนั้นจะเอายีราฟไม่อยู่เป็นกรรมอยู่หน่อยที่ยีราฟกินน้ำต้องไปยืนที่ริมหนอง ถากขาหน้ากางออกไปให้ตัวเตี้ยลง แล้วจึงก้มคอยาวลงไปเอาปากดูดน้ำขึ้นมา ตอนทางขากางออกนี่แหละเป็นโอกาสให้ศัตรูโจมตีได้สะดวก เพราะกว่าจะกางออกกางเข้าต้องใช้เวลานาน ยี่สิบแปด ข้อใดไม่ปรากฏในข้อความข้างต้น หนึ่ง ศัตรูของยีราฟ สอง ถิ่นกำเนิดของยีราฟ สาม การป้องกันตัวของยีราฟ สี่ ลักษณะของยีราฟ ตอบข้อสอง ถิ่นกำเนิดของยีราฟ ซึ่งศัตรูของยีราฟกล่าวไว้ว่าถูกสิงโตโจมตี การป้องกันตัวของยีราฟคือเวลาถูกโจมตีมันจะเตะสุดกำลัง ถ้าสิงโตโดดขึ้นหลังมันจะวิ่งเต็มที่ ฝ่าเข้าไปในดงหนามรกๆ รูปร่างลักษณะของยีราฟคือหนังยีราฟหนาค่ะ